เวลคัมครับทุกคนอยู่ที่ช่องปั่นว่างั้นนะครับ แล้วก็อยู่กับผมปั่นนะครับ เราจะมองแบบอาไตรภพลิมประพัฒน์ แล้ววันนี้นะครับ เรารอเขามานานมากๆนะครับ ที่เขามานั่งอยู่ตรงนี้ หลังจากที่กลุ่มเราเนี่ยมานั่งกันเกือบครบแล้ว ก็ขาดแค่เขาคนเดียวครับ แล้ววันนี้เขามาแล้วครับ แต่ว่าเขาเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะคุยกับเรานะครับ เดี๋ยวรอเขาทำงานแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค <coughs> แล้วก็วันนี้เราอยู่ในรายการแฟนตัวปลอมนะครับ กลับมาซึ่งหายไปแบบน่าจะ สองสาม เดือนได้แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาสักทีกับ อี พี นี้ครับบอลยูโร นะครับ แล้ววันนี้เราพอ <laughs> แล้ววันนี้เราอยู่กับนี่เขาถือว่าในแก๊งเนี่ยเรียกเขาว่าสยามสปอร์ต เคลื่อนที่ได้เลยนะครับ และสยามสปอร์ตพูดแต่บอลไทยป่ะ
โอ้ยมีมีมีครบมีครบ
อ่ามีบอล นะครับ และ วันนี้กติกาที่จะเล่นเกมกันเมื่อกี้น้องบีพี่หมูแล้ว แต่ว่าลืมไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ลืมไปแล้ว
อ่ะงั้นไปฟังกติกาก่อนครับ เป็นไงเข้าใจไหมหมู
เข้าใจพี่เข้าใจ
เฮ้ยเหมือนเดิมเป๊ะเลย
ไม่มีปัญหากติกากติกาไม่ไม่ยากไม่ง่าย
เหมือนเดิมเป๊ะ แต่ทำไมเรารู้สึกว่าเราพูดอันนี้เป็นรอบที่สองป่ะ
มันซ้อมมีรอบซ้อมไงมันต้องซ้อมรันตามคิว
อ๋อ อ่า โอเค อ่า กติกาก็ประมาณนี้แล้วเราต้องพูดถึงไหนนะเราพูดแค่กติกาเสร็จแล้วเราไปเข้าสู่เกมเลยถูกไหม
ครับ ถูกต้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อหนึ่งกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่คำถามข้อที่หนึ่งครับจับคู่นักฟุตบอลกับธงชาติไทย
อ่าธงชาติอย่างเดียว
ธงชาติเฉยๆโอเค
สามสองหนึ่ง
ใครใคร
ขอใหม่อีกรอบค่ะ
ใคร กูว่าแล้ว
ว่ามีเพเทปว่ามีเพเทปแน่รอบนี้
ไหนลองลองดีดูได้ไหม
หนึ่ง หนึ่ง
อ่ะพี่หมูครับพี่หมูตอบ
อันก็ตอนไปตัดก็ต้องมี replay แล้ววะ
มีเดี๋ยวมันมีมึงไปยุ่งกับเขาตลอดมึงเป็นคนตัดหรือไง นี่
งั้นเดี๋ยวคนดูก็จะ
มึงไปดึงเวลามึงคิดตอบเลย
ข้อหนึ่งอันอันรูปรูปรูปอะครับรูปอันบนอะคู่กับธงชาติสวิต
หนึ่งกับสวิตอ่า
อ่า แล้วก็อันที่สองคู่กับอันที่สอง
อ่าสองคู่กับสาม
ก็ อันที่สามคู่กับ อันบนอ่า
เป็นคำตอบที่
หนูให้จับคู่แค่
อันไหนก็ได้อันหนึ่ง
อ๋อ
ไปเก่งไปเก่งกว่า
เอาแม่งทุกอัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปเก่งกว่าเกมก็แล้ว
กำลังจะแต่มันห้ามไม่ได้
เหี้ย แถมแถมไปแล้ว
แถมแถมไปแล้วแถมไปแล้ว
แถม แถมไปแล้ว
หมายถึงว่าที่หนูทำมาแค่สามข้อ มา
ใช่เปล่าวะ
มึงทีหลังจะไปฉลาดนักนะเราอะเอาเฉลยเลย
ใช่เปล่าวะ
หนูเฉลยไปแล้วนี่หนูให้แค่
แค่อันเดียว
ใช่
และอันอื่นผิดเหรอ
อันอื่นมันผิดหนูอะทำทำช้อยมาผิดแต่ว่าจะถูกแค่อันเดียว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่พี่หมูอะตอบโยงมาหมด
เก่งเขาบอกแล้วถ่ายถ่าย คันเลยคันเลยคันเลย
มันไม่ได้แล้วไงอ่ะอันนี้ อันนี้ถือว่าอ่ะให้ให้ถือว่าให้แล้วกัน
แต่ก็ถูกใช่ไหมถูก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 
เออก็ถูกเออก็ถูกแม่ อ่ะโอ้โหน้ำตาอีกแล้ววะคราวที่แล้วกูก็เหมือนหมาเนี่ย
เขียนชื่อไว้ไหม
เฮ้ย พี่ว่าน้อยกว่านี้นิดหนึ่งกัน
ก็ดี
อ่า
กี่เมา
ไป
ไปไหนอะ
คำถามต่อไป
ข้อต่อไปนะคะ
เอาต่อไปครับ อ่า
จับคู่นักฟุตบอลกับผู้จัดการทีม
สาม
แต่รู้แล้วว่าใคร
สองหนึ่ง
เฮ้ย
พี่หมู
อ๋อ ไปเฮ้ยซะแล้ว ถ้าถ้าจากนี้นะครับน่าจะเป็นอันล่างอันล่าง อันล่างเออ
แน่ใจใช่ไหมคะ
ใครกับใคร
แน่ใจเป็นทีมชาติสกอตแลนด์ จำชื่อโค้ชไม่ได้
อ่ะถูกไหมครับ
ถูก
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยมันแฟนตัวปลอมจริงป่าวะ
ปรบมือให้ตัวเองด้วยกัน
มาครับข้อต่อไปมา
ข้อสุดท้ายนะคะ
เอาจริงแล้ว ข้อสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่
จับคู่นักฟุตบอลกับปีที่ลง
ปีที่ลงเล่นอย่างนี้เหรอ
ใช่
โอ้ยงั้นกูได้อยู่แล้วเพราะว่ากูเกิดก่อน
เออ
ตรงกลางนั้นในนี่ป่ะมาร์ติเนส
ตรงกลางไอ ไม่ใช่ไอไออยู่ฮอลแลนด์อะ ไอ
ไอเนี่ยที่อยู่บาซ่าป่ะ
เคยอยู่เคยอยู่เคยอยู่
ใช่ไหมเป็นกองกลางบาซ่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่กองกลาง
และข้างล่างคือ
ข้างล่างนี่ใครวะ ข้างล่างนั่นโปรตุเกสวะ
ใช่แต่มันคือใครวะ
แต่เขาคือใคร
ดังปะไม่ดังด้วย
เออ
อ่ะงั้นกูเอาเลยอ่ะกูรู้แล้ว
จับหู
สามสองหนึ่ง พี่ปั่น
มึงยอมใช่ปะอยากกินเหล้าเหรอ
เอ้า อยากกินเหล้า จะไปเฉลยแล้วสิ
พี่คิดว่า มันไม่ใช่เพราะว่าอย่างนี้ เดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังเลยนะแค่คุณเลือกคำถามนี้คุณผิดแล้ว
เฮ้ย
คุณผิดแล้วเพราะอะไรรู้ไหม ปีนี้ปีอะไร
สองพันยี่สิบสี่
บอลยูโรมีกี่ปีครั้ง
สี่
ข้อหนึ่งแน่นอน ถูกไหม
ให้จับถูกใช่ไหมเนี่ยมาแค่
อืม
เมาแหละ
ถูกเปล่ามึงคิดว่าที่กูทายถูกไหมอ่ะมึงคิดว่าเป็นข้ออะไร
challenge ผม challenge ผม challenge ผม challenge ผมว่าข้อสอง
แต่บอลน่ะมันมีสี่ปีครั้งนะ
เออแต่รอบที่แล้วมันมันโควิดมันเลยเลื่อนมาอีก
เออว่า ไอ้เหี้ยเออ
ใช่ไหม
เออว่ะ
ใช่รอบแล้วมันเลื่อนมาปีหนึ่ง
เออที่มันเตะไม่ได้
ใช่มันติดโควิด
ไปกูกินเอง ไป
เอาเฉลยก่อนอาจจะผิดทั้งคู่ก็ได้
ไอ้อย่างนั้นกูได้อยู่แล้วเพราะว่ากูเกิดก่อน
เออ
โอ้ยเรื่องกูอีก กูยอมส่ง
พูดอะไรต่างคำเลย
อวดฉลาดกันด้วย
เออ
ตายระเบียบวาทศิลป์ โอเคครับ แล้วก็ปีนี้เนาะมันกลับมาแล้วสำหรับบอลยูโรนะครับซึ่งใครจะเป็นแชมป์ตอนนี้ต้องติดตาม
ใช่ ถูกต้องครับ
วันที่ วันที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยผ่าอ่าได้รอบสิบหกทีมครบแล้ว
ใช่เตะ
เนาะ
รอบแบ่งกลุ่มครบแล้ว
เอางี้ดีกว่าพี่หมูก่อนจะจบกันไปกับ อี พี นี้ คิดว่าใครจะเป็นแชมป์ <laughs> มันเอาเอามะขามไหม
บาดคอบาดคอ
มะขาม คิดว่าใครจะเป็นแชมป์
บาดคอ ส่วนตัวนะส่วนตัวเชียร์เยอรมัน
อืม
มา หลายปีแล้วก็เลยและรอบนี้เป็นเจ้าภาพด้วย
ก็เลยคิดว่า
น่าจะเป็นฝรั่งเศส โอ้
ไอ้เหี้ย
มุกล็อก
พ่อมึงไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เย้ยล็อกไอ้สัตว์ล็อก
มึงรอบนี้กูนึกว่ามึงยังไม่ได้ให้กูแล้ว
ล็อกล็อก
ขอบคุณ อ่ะเอาจริง
ก็น่าจะเยอรมันแหละด้วย
ใครไม่ชนะโกนหัว
โอ้โห
โอเคครับนี่คือฟุตบอลยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกที
ทีมงานเก่ง
สี่ปีหน้านะครับกับบอลยูโร
เราไม่เว้นเป็นบอลโลกซะหน่อยละ
โอเค แล้วเจอกันเทปหน้าครับสำหรับแฟนตัวปลอม อี พี นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันคุณคิดว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์
ครับ
euro สองพันยี่สิบสี่ปีนี้นะครับ
ครับ นะฮะ
โอเคเจอกันเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้ลาไปก่อน See you again อยู่ในคลิปครับ